วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแจมนะคะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจค่ะก็คือวันนี้เนี่ยคุณนั่วหมีค่ะ คุณหมาของดิฉัน ตัดไปที่ภาพนั่วหมีทีค่ะ นี้เนี่ยคุณหมาม่าเขาก็ได้นัดกับทางร้านที่เป็นแบบร้านอาบน้ำตัดขนใดๆนะคะ ของคุณนั่วหมีไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือช่วงนี้เนี่ยก็ไม่มีใครแบบอยากจะออกจากบ้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่อยากจะขี่เปี้ยนผิงเชอไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคิดว่ามันหนาวไม่ใช่เลยหรอก คือเวลาขี่มันหนาวหน้าสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้องพาน้องหมีไปอาบน้ำซึ่งน่าสงสารมาก น้องไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ หน้าหนาวเนาะก็ไม่เป็นไรใช่ปะ ก็เป็นอยู่ อ่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยโทรไปนัดนะคะ โทรไปนัดกับทางร้านไว้เรียบร้อยแล้ว ร้านก็เลยบอกว่าโอเคเราอะเข้าใจว่ามันมีหน้าหนาวแต่ทีเนี้ยเขาก็มีบริการเสริม โอ้โห ว่าไม่ได้นะ คือที่จีนนี่แบบครบครันจริงๆ คืออยากได้อะไรต้องได้ ก็บริการเสริมของเขาก็คือว่าสามารถขับรถมารับน้องค่ะ มารับน้องไปอาบน้ำแล้วก็เอามาส่งด้วย แต่ทีเนี้ยค่ะเรื่องของเรื่องก็คือปกติแล้วเนี่ย คุณโนหมีของเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นสุนัขที่ไม่ออกไปจากบ้านกับคนแปลกหน้า เราก็เลยมารอลุ้นกันว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะแกล้งโนหมีค่ะ ก็คือไม่ไปกับเขาแล้วดูว่าพฤติกรรมเขาอะจะเป็นยังไง那咪坐好。嗯，那么今天起早啊，坐好。อันนี้นัวหมี อันนั้นนัวหมู <laughs> 他们到了吗？还没有啊。ยังยังไม่รู้ตัวนะนั่นน่ะ มามีจ๊อจ๊อจ๊ออืมยังไม่รู้หางกระดิกหางกระดิกยังไม่รู้จ๊อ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 开门了开门开门อืมไปแล้วอ้าวโนหมีได้ทิ้งฉันไปแล้วโนหมีนี่ก็คือยังไม่รู้นะคะว่าตัวเองจะโดนไปอาบน้ำถ้าใครเคยดูคลิปกันก่อนเนี่ยจะรู้ว่าโนหมีอ่ะเป็นหมาที่กลัวการอาบน้ำมากทุกคน ก็คือการไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งเดือนนะคะนางน่าจะมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วแหละหืมโนหมีใจว่าเมียอ่ะฮะเฮ้ยโนหมี
哎，辣辣啥地方啊？
รีบรีบรีบโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
好啊好啊好啊，出来了，嗯。
รู้ตัวไหมเนี่ยว่าจะโดนเอาไปอาบน้ำใครมารับอ่ะน้องหมี ก็คือเหล่าป่านนะคะ หรือว่าเจ้าของเนี่ยคือเขาแบบรู้จักน้องหมีแล้วเพราะว่าน้องหมีก็คืออาบน้ำกับเขาตั้งแต่แบบตัวเล็กๆเลยจนตอนนี้ก็คือโตแล้วอืม
哎，侬可以跟跟侬走伐？
那边，上车。嗯，你关门。那没上去。不走不走。但糯米上，糯米上，哎，糯米上，进去啊，进去啊，关门啊，拜拜，糯
不管跑了。
来，糯米拜拜。他可以吗？
嗯，
敢吗？
妈妈叶子要要拿你进去。
哎，要吵呀！
嗯。
他他不跟进去，去去去，那你跟他快点进去。
来，进去吧。
糯米走，糯米走。
糯米，糯米，哎呦，糯米，来，
呃，跟你走，跟你走。
糯米。
哎，不敢，不敢。嗯
那边。
嗯。
好好去去去去，快去快点快，人家走了，快点快点，人家洗澡去，
走啦。
去快点上去啊，那上去啊，他不想上去，上去啊啊，姐姐上去，姐姐上去，
嗯，哎，一起一起一起。哎呀，
上去一起一起上去，
糯米，上去上去。
啊上去，哎，
嗯，
好。
好，我跟你走。 <laughs> 哦，โอ้ยโอ้ยกลัวกลัวโอ้ยจะบ้าเหรอ จะปล่อยไปคนเดียวได้ไงใช่ไหมอืม
啊，他他姐那个不去吗？
不去不去，我我跟他去。
啊啊好好好好，我前面前面出。
这个大多数老小区都小的，这个。
ตัวติดกันมาก โอ้โห
前方在红绿灯路口请勿使用非机动车道。
下来，那边这边，
เอ้ย
那边，那边进来，
糯米进去，
那边。
糯米，
哎呀，笑死了！哎呀，
糯米进去，
糯米，
糯米，
哎呀，
糯米过来，上去，走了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 ，嗯，进去。
你他他那个主人，因为这个是他使用的，那
嗯嗯，กลัวกลัวรู้แล้วเริ่มรู้เอาเลยนี่ท่าน
进去吧，进去吧，进去吧，糯米啊，
没办法，他不是不认
糯米啊，糯米，来
不认识主，
来来来来，抱抱，
大便。
嗯
我们抱抱好不好？
嗯，爸爸爸爸，
哦，公主抱。
嗯，中啊。
<laughs>
นี่โอ้ยเหลือตัวนิดเดียว เขาจะไม่ใช่ร้านนี้นะคะ เขาจะเป็นอีกที่หนึ่งแต่ว่าพอดีร้านนั้นเขาแบบปิดปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงใหม่อยู่ทำความสะอาดอะไรใดๆ เขาก็เลยมาใช้พื้นที่เช่าตรงนี้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาบน้ำตัดขน มีเมามี่อ๋อ นี่ก็เมามี่ใช่ไหมอืมหลับ มีหลับด้วยอ่ะ คุณคนนี้เขานอนสิคะทำไมนอนท่านั้นนะคะ
不是的，
<laughs> เธอเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นท่ากายบริหารนะคะ โยโยคะยามบ่าย ส่วนอันนี้ก็อยากจะคุยด้วยว่า เอ้ย มาทำอะไรหรอ มากี่วันอะ มากับใครอะ นี่เขาเป็นราชสีห์นะคะ ดูดูดูเขาก้มลงมามองนะคะ ปาปีหมู เอ้ยว่ะ อันนี้เขากำลังอบนะคะ ให้โลให้ขนแห้ง ตัวนี้ตัวตัวใหญ่มากถ้าเทียบกับนั่วหมี่ก็คือตัวใหญ่มาก คนถามมาเยอะมากนะคะว่านั่วหมี่เป็นพันธุ์อะไร เขาเรียกชื่อว่า Border Collie ค่ะ ภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปียนมั่ว ก็คือเป็นเป็นพันธุ์เดียวกับน้องคนนี้นั่นแหละ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลยนะคะ นี่ปกติแล้วเนี่ยเปียนมั่วหรือว่า Border Collie เนี่ยก็จะแบบตัวใหญ่อย่างนี้เลยทุกคน อย่างที่คนเมื่อกี้พูดอ่ะ อีป่ายจิน อีป่ายปลา อีป่ายจินก็คือแบบหนึ่งร้อยก็จะคิดเป็นประมาณห้าสิบโลฮะมันจะเป็นไปได้เหรอ ก็คือปีมั่วหรือว่า Border Collie เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นหมาที่แบบฉลาดมากๆเลยค่ะทุกคน คือนี่แล้วก็น้องก็จะตัวใหญ่แบบนี้เลย แต่ว่าอย่าดูนั่วหมี่เป็นมาตรฐานนะคะ เพราะว่านั่วหมี่เนี่ยเขาแค่โตมาแบบตัวสั้นไปหน่อยไม่รู้ว่าทำไม ก็คือคนจีนเนี่ยเขาก็จะมีการเมาท์มอยกันนะคะ ว่าแบบปีมั่วเนี่ยหรือว่าหมา Border Collie เนี่ยบางทีเขาจะไม่เรียกว่าเป็นหมาเลยนะ ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสปีชีส์สปีชีส์หนึ่งก็คือเราคือมนุษย์ เราคือคนเราคือ human ใช่ปะส่วนหมาก็คือหมา แต่ Border Collie ก็คือ Border Collie ที่ไม่ใช่หมาแต่เป็น Border Collie คนจีนเขาจะชอบแซวกันแบบนี้เลย เพราะว่าเป็นหมาที่แบบมันฉลาดมากอะทุกคนมันฉลาดแบบสามารถสอนได้กระทั่งแบบเหลืออย่างเดียวที่มันทำไม่ได้คือแค่พูดอะแต่ที่เหลือคือนางทำได้หมดเลย แล้วถามว่าที่เซี่ยงไฮ้อะคือแบบฮิตกันหรอชอบเลี้ยง Border Collie เห็นเวลาเดินไปไหนก็จะมี Border Collie ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าถามว่าฮิตไหมอะทุกคนมันก็ถือว่าฮิตนะคะ แต่ว่าไม่ได้ฮิตขนาดนั้น แต่ว่าที่เนี่ยค่ะด้วยความที่มันเป็นเมืองใหญ่ แล้วเขาก็จะมีกฎเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยว่าแบบหมาหมาพันธุ์นี้ห้ามเลี้ยงนะหมาพันธุ์นี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกจำกัดว่าแบบเลี้ยงไม่ได้เยอะ ก็เลยจะเลี้ยงได้แค่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ พันธุ์น่ารักน่ารักที่แบบเห็นแล้วมันคนไม่กลัว ถ้าแบบพันธุ์ไหนที่ตัวใหญ่มากๆหน้าตาน่ากลัวดุร้ายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้เลี้ยงนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันทำให้คนอื่นตกใจกลัวเวลาเอาออกไปเดินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีกฎหมายอะไรแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าแบบจะเมาเรื่องของกฎหมายการเลี้ยงสุนัขที่นี่นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะ หรือว่าเพื่อนแบบอยากรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยจะได้รู้ว่าโอเคอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำค่ะว่าน้องคนนี้นะคะ ตัวใหญ่แต่ว่าไม่กล้า พอแบบเขาเจอไอ้เครื่องที่มันเป่าอะค่ะ เหมือนเป็นลมที่เป่าแรงๆแต่ลมมันแรงจริงนะโน่หมีแบบลื่นไปหลายรอบนะเพราะตัวเล็ก คือลมมันแรงมากอะค่ะ แล้วน้องก็คือฉี่และฉี่น้องก็จะแบบฉี่แตกอะไรอย่างเงี้ยคือเขากลัวมากเขาไม่ได้ทีนี้ก็เลยต้องให้มาแบบอบในเครื่องนี้ค่ะ แต่วันนี้ก็ต้องต้องใช้เวลานานหน่อยนานมากเลยแหละเอา
让它自由活动。
做好
哎呦，
哎呦你拍吗？
哎，你给他拍一下，
哈哈哈，
香的嘞。
<laughs>
过来下，过来。
我发发两个群里啊。
他这个抱还能抱得动，
你的
嗯。
有的太大的就抱不动。
业绩啊？哎，没群里好像
业绩。
<laughs> อะไร
这个压到，压到不低头，
อืมมีบริการส่งถึงรถ
然后
เอ๊ะน้องมี 上去，
哎呀，
那你在巴黎
น้องมี 上去，
当心啊，这里是那个有，
嗯，น้องมี上，
快让他上去。
น้องมี进去，น้องมี进去，
哎，
进去，
那边，
เออ进去，เออ乖。
哎呀，
那你就坐在前面吧。
怎么坐在前面的啦？那么啊，嗯，来过来，
找你了。
嗯，过来过来，哎呀，开心对吧？嗯。
Two hours later.
แล้วเราก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พร้อมเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเลยนะ <laughs> มันหนาวอะทุกคน ก็เลยต้องอยากใส่เป็นชุดนี้นะคะ ก็จะมาเมาว่าแบบสรุปแล้วภารกิจส่งน้องหมีไปอาบน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่คุณเจ้าของร้านก็คือเหล่าป่านเนี่ยเขามารับใช่ไหมคะโนหมีเขาก็แบบยังไม่รู้เนาะเขาก็แต่เขาเขาเห็นหน้าเขาก็รู้แล้วแหละคือเขาว่ารู้จักคนคนนี้ และทีเนี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ยอมขึ้นรถนะ แต่พอรู้เห็นว่าแบบแจมกับหมาไม่ขึ้นอ่ะ นางก็แบบลงขึ้นขึ้นลงลงเขาบอกให้ขึ้นก็ขึ้นแล้วก็แบบอ่ะทำไมเธอไม่มากับฉันอ่ะฉันก็ลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายนะเออก็บอกพอบอกเขาว่าเออแบบเราไปด้วยเราไปด้วยอะไรแบบนี้ อ่ะแล้วเขาก็ขึ้นนะคะ ก็ไปถึงนะคะเพิ่งรู้นะคะทุกคนว่าแบบสุนัขเนี่ยเขาจะมีความแบบตื่นเต้นเนาะเหมือนเด็กอะแบบเวลาเห็นข้างๆหน้าต่างที่แบบมันเลื่อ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 นเขาก็จะแบบโอ้ยอยากดูอยากดูไปหมดเลยเออนึกถึงภาพแบบเหมือนเวลาคนแบบจำเคยเห็นในหนังหรืออะไรสักอย่างในที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาเอาสุนัขขึ้นรถแล้วแบบเปิดหน้าต่างอะให้น้องแบบว่าน้องก็จะเอาหน้าไปจ่อลมแล้วก็แบบมองยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเออน่วมหมีก็คือ feel นั้นเลยแต่ว่าแจมแบบไม่กล้าเปิดหน้าต่างเยอะกลัวมันตันโดดลงไปนะคะกลัวน้องกระโดดลงไปก็เลยแบบไม่กล้าเปิดเยอะเปิดแค่แง้มๆนิดเดียวพอให้มีอากาศหายใจอย่างนี้แล้วก็ไม่กล้าเปิดเยอะด้วยคือเกรงใจเขาเพราะว่าเขาก็เปิดฮีเตอร์ใช่ไหมถ้าเราเปิดลมหนาวมันจะเข้ามาค่ะนั่นแหละน่วหมีเขาก็แบบมีความสุขของเขามากเลยแต่ พอไปถึงเท่านั้นแหละทุกคน คือพอไปถึงแล้วนางก็รู้แล้วว่าแบบต้องมาอาบน้ำนางก็แบบอุ้ยไม่กล้าเข้าไปเลยเล่นใหญ่สไตล์นัวหมีนะคะ คือเขาจะกลัวการอาบน้ำมาก แต่ทุกคนก็พยายามเรียกแบบนัวหมีนัวหมีอะไรอย่างงี้อ่ะนางก็ไปอาบน้ำนะคะ ตัดภาพมาตอนที่เป่าขนค่ะทุกคน คือตอนที่เป่าขนเนี่ยที่น้องต้องใส่ตะกร้อแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าน้องกัดค่ะ คือไอ้ลมที่เป่าเนี่ยมันแรงมากอะแรงแบบอยากให้ทุกคนได้ลองฟังเสียงอะ เนี่ยคือมันแรงมากค่ะทุกคนแล้วแบบแรงขนาดที่แบบเป็นน้ำน้ำแบบอยู่บนพื้นอย่างเงี้ยสามารถเอาลมเนี้ยไล่อย่างงี้ได้เลย น้ำก็คือแบบกิ้งแบบปุ๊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 บแห้งเลยอย่างนี้เลย คือแรงมากน้องน้องหมีลื่นไปหลายรอบมากคือถ้าเป่าเท้าก็คือลื่นอะคือแรงมากแล้วน้องก็เลยกัดค่ะ ไม่รู้ว่าที่เขากัดเนี่ยเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบไม่พอใจหรือว่าเป็นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราดูดฝุ่นที่บ้านมันจะเป็นเสียงแบบนี้เหมือนกันแล้วเขาชอบเล่นชอบเล่นอีกปลายเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเออเขากัดเพราะอะไรนะคะจนสุดท้ายนะคะคนที่แบบเป่าขนให้เขาเนอะก็คือทนไม่ไหว <laughs> ไปหยิบตะกร้อมาครอบปากอุ้ยนางฉลาดมากแจมไม่ได้ถ่ายไว้นะคะคือพอมาครอบปากปึ๊บใช่ไหมนางก็รู้นางก็เอาเอาเอาแขนเอาขาสองขาข้างหน้าค่ะแบบพยายามถอดพยายามถอดอะไรเงี้ยจนจะบอกไม่ได้ no แบบห้ามทำแบบนี้เออจนเขาแบบรู้อะค่ะเขาก็เออเออยอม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 ให้เป่าไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนกลับอะทุกคนคือตลกมากเขาบอกว่าเนี่ยคือเขาก็คุยกันใช่ไหมเขาเป็นสองคนผัวเมียเนาะแบบว่ารับส่งหมาคือรับส่งสุนัขตามบ้านไปอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะคือบริการดีมากแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็คุยกันสองคนว่าแบบเออบางครั้งอะแบบรับส่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องไปรับอีกบ้านนึงต่อนะเขาส่งนู่นหมีเสร็จเขาก็ไปรับอีกบ้านนึงต่ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็คุยกันว่าแบบมีเหมือนกันนะคือคือพันธุ์เนี้ยเขาจะเรียกว่าเปียมวยที่จำบอกอะเนาะเขาก็บอกว่าเออเจ้าพันธุ์เนี้ยคือฉลาดจริงๆนะแบบบางทีอะเรายังไม่รู้เลยว่าใกล้ถึงแล้วเขาก็จะแบบดูแมปเอาใช่ไหมคะแต่ว่าหมาสุนัขอะคือรู้แล้วว่าใกล้ถึงแล้วก็จะเริ่มตื่นเต้นอะไรเงี้ยถ้าแบบอย่างเขาพูดถึงตัวอื่นนะที่ไม่ใช่โนหมีอะที่ไม่ได้มีคนมาด้วยแบบเนี้ยค่ะก็จะแบบเริ่มตื่นเต้นหรือบางทีอย่างเงี้ยไปส่งคือเซี่ยงไฮ้เขาก็จะอยู่กันเป็นตึกๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเขาจำไม่ได้ว่าบ้านลูกค้าบ้านเจ้าสุนัขตัวเนี้ยคือชั้นไหนมันต้องโทรขึ้นไปแล้วเขาก็จำไม่ได้เขาก็เลยแบบอ่ารอแล้วกันรอรอคนเปิดประตูมีคนเปิดประตูเขาก็ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยแล้วคือเขาจำไม่ได้ว่าแบบห้องไหนอะค่ะสุดท้ายอะก็คือปล่อยสุนัขเดินอะสุนัขก็คือจำได้ค่ะเขาก็แบบเดินตามปล่อยเปียนมั่วเดินเขาบอกเออเปียนมั่วเจินกับชงหมิงก็คือแบบเฮ้ยพันเนี้ย Border Collie คือน้องคือฉลาดจริงๆคือแบบแค่ใกล้ถึงบ้านก็คือรู้แล้วแล้วแบบรู้อะว่าแบบจะต้องทำยังไงเหมือนโนหมีเงี้ยจะเปิดประตูเปิดประตูรถปุ๊บเขาก็รู้แล้วอะถึงแล้วเออเดินลงไปเสร็จสับคือเขารู้เรื่องอะค่ะก็มีเรื่องเล่าเรื่องนึงคือตลกมากหมอมาเล่าให้ฟังวันนั้นนะคะแจมเพิ่งตื่นมาเนาะแล้วมาเขาก็ไปทำกับข้าวเขาบอกเมื่อกี้เมื่อเช้าอะเขาออกไปซื้อซาลาเปาแล้วคือน่วหมีเกือบหายแล้วคือเขากลัวมากเขาตกใจมากแล้วถามทำไมเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาไปซื้อซาลาเปาแล้วเขาอะเขาหมามาเขาจะขี่เปี้ยนผิงชือแล้วก็เป็นแบบน่วหมีนั่งอยู่ตรงที่วางเท้าอะค่ะน่วหมีเขาก็จะนั่งตรงนั้นเขาก็นั่งแล้วทีเนี้ยหมามาก็คือไปจอดหน้าร้านซาลาเปาร้านหนึ่งแต่ว่าร้านอะมันไม่เปิดทีเนี้ยหมามาก็เลยมองเอ๊ะมันไม่เปิดใช่ไหมเอ๊ะวันนี้มันเปิดหรือเปล่าแล้วมันปิดถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็พยายามเล็งๆแล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าน่วหมีมันเดินลงไปแล้วน่วหมีเขาก็กระโดดลงแล้วเขาก็เดินลงไปแล้วหมามาก็ไม่รู้สรุปอ่ะร้านไม่เปิดหมามาก็เลยถอยแล้วก็ขับไปเลยไปร้านซาลาเปาอีกร้านหนึ่งเลยแล้วทีเนี้ยพอมาไปถึงอีกร้านหนึ่งลงไปซื้อซาลาเปาเฮ้ย น่วหมีไปไหนอะทำไมไม่มีน่วหมีน่วหมีหายไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจมากแบบโอ๊ยทำยังไงดีกลับมาโดนด่าแน่เลยถ้าน่วหมีหายนี่คุณเจสันฆ่าแน่นอนโกรธมาก อุ้ยไม่ทำไมไม่ยอมร้านน่วหมีไม่ยอมแบบ ใส่เชือกจูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทำให้น่วหมีหายแบบเขาเครียดมากเขาก็คิดว่าเฮ้ยน่วหมีลงไปตอนไหนไม่รู้เลยแต่ว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นร้านซาลาเปาร้านเก่าทีเนี้ยเขาก็เลยขับกลับไปที่ร้านซาลาเปาร้านเดิมนั้นที่ปิดทีเนี้ยเขาก็เห็น จริงๆแบบเห็นนั่วหมีอะค่ะ คือแบบวิ่งอย่างเงี้ยแบบเราฉลาดมากก็คือวิ่งสมมติว่าเป็นพื้นที่ตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยจุดจุดตรงหน้าแจมคือร้านซาลาเปาอะนั่วหมีเขาจะใช้พื้นที่แค่ประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาไม่ไปที่อื่นวิ่งอยู่แค่เนี้ยใครเรียกก็ไม่หันไม่ไปเล่นกับใครเลยเออแล้วทีเนี้ยเขาก็วิ่งเนาะหมามาก็เรียกนั่วหมีนั่วหมีเขาก็รู้แล้วอุ้ยเขาก็วิ่งมาหาอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนแถวนั้นนะเขาก็บอกว่าอุ้ยหมาฉลาดมากเลยก็ว่าหมาเป็นอะไรแบบทำไมวิ่งไปวิ่งมาแบบใครเข้าไปเล่นด้วยก็ไม่สนใจเลยอย่างเงี้ยแบบอุ้ยแบบจริงจังมากแบบตาแบบกลัวดูแบบตาแบบดูแบบต้องการอะไรสักอย่างแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งไปมาคนก็บอกอุ้ยมันฉลาดมากเลยนะเนี่ยแสดงว่ารู้แบบแล้วก็ไม่ไปไหนไกลด้วยก็คือจะวิ่งวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะคือน้องคือฉลาดมาก สำหรับวันนี้นะคะก็มาเล่าเรื่องนั่วหมีเบาๆประมาณนี้เนอะวันนี้ถือเป็นคอนเทนต์ของนั่วหมีละกันแจมอยากจะทำแบบ คิว แอนด์ เอ นั่วหมีเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือครูอยากให้ทุกคนช่วยคิดคำถามมาหน่อยอยากจะแบบรวบรวมมาทีเดียวนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคนว่าแบบอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสุนัขที่จีนหรือว่าการเลี้ยงสุนัขหรือว่ารวมถึงน้องนั่วหมีด้วยนะคะนอนอยู่ข้างหลังนี่ เห็นไหมนอนอยู่ในบ้านก็สำหรับวันนี้นะคะยังไงใครอยากรู้อะไรนะคะฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเจนจะมาตอบนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แบตหมดพอดีเลยกล้องแบตหมด
jamjoinin